มา บอกมาสิหันมานี่ หันมา หันหน้ามา หันหน้ามา เอาเร็วๆเข้า ไหนดูหน้าสิกินอะไรมายังอีกยังอีก อ่ะ ดูสิปากเปื้อนเนี่ยขอดูหน่อย ขอดูปากหน่อย หันมานี่ หันมานี่ หันมา นี่ โอ้โห ปากเปื้อนปากเลอะมาเลยเนี่ยฮะ มานี่แม่เช็ดให้ เนี่ย ปากเลอะหมดเลยเนี่ย ไปกินอะไรมา กินอะไรมา หน้ากาก็เลอะเทอะไปหมดเลยอะฮะ ทำไมดื้อจังเลยอะคะ ทำไมดื้อจังเลย หาดมหาอะไรสารพัดสารเพ นู่นนู่นน่ะ นกอะเห็นนกไหม เห็นนกไหม นกนะนู่นน่ะ นกพิราบมากินข้าว เศษอาหารนู่นเห็นยัง